ทีนี้ชาวนนท์ครับชาวท่าน้ำนนท์เนี่ยใจคอไม่ดีเลยจะเข้านอนในแต่ละคืนเนี่ยคุณเปิ้ลคุณผู้ชมฮะ
ต้องไปดูระดับน้ำก่อน
เออคือหลับไม่เต็มตื่นนะเออทีนี้เขาก็บอกว่ามันมีน้ำผุดขึ้นมามาจากผนังคอนกรีตครับเป็นน้ำผุดขึ้นมาจากพื้นลานปูนหลายจุดเลยบริเวณท่าน้ำนนท์แบบนี้ฮะที่น้องเขาจะไปเล่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อุ๊ย ปุดปุดเลย
เออ
คือมันปุดปุดขึ้นมาจากเอ่อเป็นพื้นซีเมนต์ใช่ไหมคะ
ครับ
และพื้นบริเวณนั้นอยู่บริเวณแถวแถวท่าน้ำด้วย
คนก็กลัวไงคุณเปิ้ลว่าเฮ้ยเดี๋ยวแผ่นปูนจะระเบิดหรือเปล่า
อ๋อ
เนื่องจากระดับน้ำบริเวณนั้นน่ะมันเพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันเลย
นี่เริ่มปริ่มปริ่มแล้วนะคะ
ครับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนนทบุรีก็นำกระสอบบรรจุทรายมาวางเพิ่มนะครับพร้อมกับเดินเครื่องสูบน้ำแบบเต็มกำลังเลยทีนี้ท่านนายกสมนึกครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรีก็ให้ข้อมูลว่าไอ้น้ำผุดที่มันขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นท่อระบายอากาศเวลาคลื่นเรือมาแรงครับแต่จะไม่ทำให้พื้นระเบิดช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูงอย่างที่รู้กันและเมื่อวานนี้น้ำขึ้นมากกว่าทุกวันก็เลยทำให้มันมีน้ำผุดขึ้นมาครับ
อ๋อ
และพวกเขาเนี่ยก็เลยเตรียมกระสอบทรายมาวางเพิ่มแนวป้องกันน้ำเอาไว้แล้วแล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำออกไปด้วยครับไปฟังท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรีนะฮะ
เห็นผุดขึ้นมานี่มันคืออะไรครับ
อ๋อที่น้ำนี่เป็นในเขื่อนตรงนี้นะครับ ที่เราทำผนังทางเดินลานใหญ่นี่ เราต้องมีรูไว้สำหรับว่าเวลาลูกคลื่นมันตี
อืม
เข้ามานะครับ ก็มีช่องลมให้น้ำได้ระบายได้
อืม
ได้หายใจได้เพราะงั้นตัวผนังตัวนี้จะพัง
ครับ อืม
นะครับ แต่เราก็กั้นตรงนี้ไว้นะครับ น้ำก็จะไม่เข้าไปส่วนนอก
ชาวนนทบุรีแถวนั้นน่าจะคลายกังวลได้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งท่านนายกสมนึกเนี่ยก็บอกด้วยว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังรับมือได้เพราะระดับน้ำต่ำกว่าปีห้าสี่กรณีว่าไม่มีพายุฝนตกเพิ่มจากเหนือเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ยังถือว่ายังรับมือไว้ได้นะครับแต่ทางเทศบาลเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะจัดกำลังเฝ้าแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยถ้ามีชาวบ้านคนไหนเดือดร้อนสามารถจะไปแจ้งขอความช่วยเหลือได้ครับนอกจากนี้เขายังสั่งกระสอบทรายเพิ่มมาอีกแสนใบพร้อมกับทรายด้วยเพื่อเตรียมรับมือไว้อยู่แล้วนะครับ
โอ้โห นี่ชาวนนทบุรีนะ ดิฉันเชื่อว่าหลายคนไปเฝ้ามองไปเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณท่าน้ำนนท์กันอย่างใกล้ชิด
อืม ใช่ครับ
ยิ่งเห็นน้ำผุดๆแบบนี้ใจคอไม่ดีเลย